ไอสัตว์อ้วกจะแตก ไอเหี้ย อะไรวะเนี่ย ตอนนี้นะฮะ พี่โจว่าไงฮะเดี๋ยวเราจะไปเล่นอ่า The Jungle กันนะ
เออมันน่าสนุกมากเลยทีเดียวนะ
โอ้ยแม่ย้อยโอ้โห โอ้ยแม่ย้อย รถรถรถ ดูทางแม่ย้อย เอาเรื่อง ได้แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ ภูชวนหลงม่อนแจ่ม เอ้ดูวิวม่อนแจ่มทุกคน โคตร โล่งหลังจากฝนตกนะ ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้ว โคตรแจ่ม ดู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  อ่านี่นะเราจะมารีวิวที่พัก เป็นเต็นท์ เต็นท์ก็ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ นอนได้สองคนแล้วก็มีเตียงเสริมเตียงเสริมเพิ่มมาก็คือสามร้อยบาท เดี๋ยวไปดูกันเนี่ยห้องน้ำ สะอาดใช้ได้มีห้องอาบน้ำ มีผ้าม่านแยกโถขี้ อ่างล้างหน้า นี่ต่อมาก็เป็นวิว ข้างหน้ามีร่มให้ครับผม มีโต๊ะให้ เนี่ยวิวสวยมากเลย หมอก ร็อกเกอร์อะไรดิ ไม่รู้อ่ะ นี่ เต็นท์ข้างใน กว้างอยู่นะเนี่ยนอนได้สองคนเตียงแรก กับเตียงเสริม นี่มี พัดลมมีแก้วน้ำมีน้ำดื่ม ที่ชงน้ำร้อนให้แล้วก็ ปลั๊กไฟ อ้ายมาม่า อีกแล้ว เนื้อย่างมาส่งแล้ว ว้าว ดูดิ โอ้ย ยังชุดใหญ่ เนี่ยฮะตอนนี้หมอกก็เริ่มไล่เข้ามาแล้ว ไม่มีแสงตะวันละ นู้นส่วนทางนู้นจะเป็นเต็นท์ที่พักของเรา เดี๋ยวไว้มาดูตอนเช้ากันอีกทีนะครับว่า หมอกจะเยอะขนาดไหน โอเคครับ ก็สวัสดีตอนเช้านะฮะทุกท่าน ตอนนี้ก็ตื่นเป็นที่เรียบร้อยเป็นเวลา กี่โมงวะ เจ็ดโมงสิบนาที ไก่ขันเรียกตั้งแต่ตีห้าเลย อ่าเดี๋ยวไปดูอาหารเช้ากันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรกินบ้างตอนเช้านะ นี่เลยอาหารเช้า อาหารเช้าจะมีไข่ต้มสามฟอง กับข้าวต้ม แล้วก็ เฮ้ย สไตล์ฝรั่งหน่อย ฮอทดอก แล้วก็ขนมปัง โอเค เดี๋ยวกินข้าวก่อน แล้วจะลงไปข้างล่างดูวิวข้างล่างนี่โคตรสวยเลย ครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ แปลงผักของชาวบ้าน เอ้ย แย่ลงไปก็ ลึกมาก แต่ลงไปได้น่าจะลื่น ก็เป็นวิถีชีวิตแบบง่ายๆนะ ทำสวนผักแบบขั้นบันได ปลูก ดูดิ ปลูกผักสลัด ปลูก ข้าวโพดบ้าง ดูฝั่งนู้น เป็นสลัดกับข้าวโพด ซะส่วนใหญ่ ด้านล่างก็หมู่บ้านเล็กๆ น่าอยู่นะ <coughs> ดูทางขึ้น แม่ รู้ว่าลำบากสึกอยากมา ไงล่ะ สนุกดี ออกกำลังกายตอนเช้า เดินลงเขาขึ้นเขา เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ก็ ขอตัวกลับก่อนนะครับ สายแล้ว เดี๋ยวไปหาร้านกาแฟนั่งดีกว่า โอ้กลับแล้วเด้อ
เขาใส่เขาใส่ยาตลอดเลยเว้ยแต่ว่าก่อนเขาจะตัดอ่ะเขาจะเว้นไว้ประมาณเจ็ดวัน
สวัสดี ตอนนี้เรียนอยู่ที่ Jungle Cafe ไอ้บอกสวยมาก สูงด้วยกูจะหล่นไหมเนี่ย แม่ น่าโดดมาก บรรยากาศโคตรดีอะ The Jungle Cafe เดี๋ยวอยากจะบอก สวยมากๆเลิศค่ะ ตอนนี้นะฮะ พี่โจว่าไงฮะเดี๋ยวเราจะไปเล่นอ่า The Jungle กันนะ
เออมันน่าสนุกมากเลยทีเดียวนะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเลยทีเดียว ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลย
The Jungle เว้ยลุย
ได้เลยครับ
เดี๋ยวพี่โจเอาคันหน้าเลย
ไปเดี่ยวขึ้นได้เลยครับ ไปคู่
แล้วคันหน้า
อยู่ด้านหลังเนาะคนซ้อนอยู่ด้านหน้านะ
แล้วคันหลังอะ
อะไรก็เกาสิ
โจนั่งไหน
ให้คันนี้คันนี้
เอาไหนบอกจะนั่งนี่ไง
มามามานั่ง
And his name is John C. ดันไปดันไป เฮ้ยเสียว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 เฮ้ย เฮ้ยไม่มีเอียงด้วยอ่ะ ไอ้ตายสิ เดี๋ยวค่อยๆไปค่อยๆไป ชึบ ใส่ไว้ใส่ไว้ เออ เฮียเดียนอยากจะบอกว่าเดียนโคตรเสียวแล้วนะตอนนี้ ทางเฮียอะไรเนี่ย ว้ายสูง โอ้โห ถือดิถือดิ ถือดิ Hello Hello motherfucker
เฮ้ยถ่ายนี่ด้วยดิ
ไอ้เหี้ยก็สูงเอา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  ปล่อยแรงแรงปล่อยแรงแรง ฮัลโหล โอ้ย ไอ้เหี้ยวแกแตก โอ้ยบรรยากาศ
โดนเบาๆถ่ายข้างหน้ามึงดิ
โอ้โห โอ้ยเหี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 ้ย ไป
เบาๆหน่อยดิ
ฮะ ลงมาเลย โอ้ยแม่ย้อยโอ้โห โอ้ยแม่ย้อย รถรถรถ โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย ไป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  ไปดิ ตะโลตะโลบอกช้าบอกช้า ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวจะไปช้าๆแล้วนะครับ โคตรสวย เฮ้ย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 อย่าทำอย่างนั้นโอ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ย ไปแล้วไปแล้ว ปัมบะระดัมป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 ัมบะดัมปัมปัมบะดัมปัมปัม ไปช้าๆนะจ๊ะ คืออยากจะบอกว่าสุดมากวันนี้ <coughs> เสียงหายหมดละ อย่างชอบเลยอ่ะ เนี่ยอื้อหือ ครึ <laughs> สวยงามมาก
Okay.
ไปดูนะฮะ ดูสิฮะ
เฮ้ยถ่ายเร็วๆเอา
นั่นแน่กิ๊กเลย โอ้ยแซ่บ
ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะเดียนจะกลับบ้านก่อนแล้วนะ ไปขออนุญาตกลับบ้านก่อน เจอกันคลิปหน้าเว้ย